ร้านแล้วแต่อารมณ์โอ้โหเฮ้ยเหมือนสไตล์แบบอาหารป่าเลยอ่ะ อือหือ โอ้โหสะอึกเลยเว้ยอันนี้แกงปะเนี่ย
ไม่แกล้งครับ อันนี้เป็นไอ้นี่ของผมเลยครับ
รสชาตินี้เลยนะ
ใช่ครับ
อือหือแต่เอาสมมติเมื่อวานกินอันนี้ไป
อ่า
ชอบ
ใช่
วันนี้มาอีกวันแล้วมันไม่มี
ก็ไม่มีครับ ก็ไม่มีครับ แล้วถ้าเกิดไม่มีของก็ไม่ได้ขาย
ไม่ขายด้วย
ครับ
ปิดเลย
ครับ
อุ้ย <laughs> แล้วแต่อารมณ์จริงๆอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมยังอยู่ที่พัทยา วันนี้ เรามาแดกข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะชื่อว่าร้านแล้วแต่อารมณ์เป็นร้านอาหารที่อยู่ในพัทยาเหนือนะครับเป็นเหมือนกับจะเรียกว่าร้านหรือเปล่าวะมันก็เลยเป็นเป็นเป็นบ้านๆนะนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยคือแล้วแต่อารมณ์เป็นยังไงรู้ไหมแล้วแต่ว่าวันนี้เขาจะทำอะไรให้เราแดกขึ้นอยู่กับวัตถุดิบว่าจะได้แบบไหนมาแล้วก็จะเป็นเมนูอะไรก็แล้วแต่อารมณ์ไงเออเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าเพราะว่าร้านนี้นี่ค่อนข้างจะเป็นร้านที่ลับๆหน่อยนะไม่ได้อยู่ริมทะเลไม่ได้อยู่มีบรรยากาศอะไรดีเดอะไรนะแต่ เขาต้องมีของดีเด็ดแน่นอน <laughs> เอาเข้ามาดูเลยนี่พามารู้จักเจ้าของร้านเลยดีกว่า ผมจะมาสั่งที่พี่เคยขายอยู่อะไรเงี้ยมีไหมฮะ
วัตถุดิบทุกวันมันจะไม่เหมือนกันเลยครับ
ไม่ก็คือมีเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าคราวที่แล้วเขามากินนั่นกินนี่แล้ววันนี้มาแล้วไม่มีปลาทำได้ไหม
และ ไม่ได้ครับผมก็ไม่ขายครับ
เออไม่ขายเป็นไงแล้วแต่อารมณ์อะ
ครับ
แล้วแต่อารมณ์คือแล้วแต่วันเลย
ใช่แล้วแต่วันเมนูทุกวันไม่ซ้ำกันครับมีวัตถุดิบอย่างไหนผมก็จะขายอย่างนั้นครับ
แล้ว แต่เอาสมมติเมื่อวานกินอันนี้ไป
อ่า
ชอบ
ใช่
วันนี้มาอีกวันแล้วมันไม่มี
ก็ไม่มีครับก็ไม่มีครับ
แล้วทำ
ตามนั้นเลยครับ
แล้วทำไมไม่ไม่เอาแบบซ้ำๆมาบ้างฮะ
ไม่ครับเพราะผมบอกว่าแล้วแต่อารมณ์ผมเลยว่าวันไหนผมได้ปลาเพราะผมจะใช้ปลาเบ็ด
ปลาเบ็ดนี่คือปลาที่ตกเบ็ด
ใช่ครับ
เอามันต่างกันยังไงอะพี่
ก็ความสด
เฮ้ยเนี่ย
มันจะผิดกันครับเนี่ยเบ็ดคะ
เฮ้ยนี่ยังเกี่ยวอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยครับ
อุ้ยตายแล้ว
เนี่ยอย่างปลาฉลามเนี่ยเขาก็
นี่ก็คือปลาเบ็ด
ใช่ครับ
เอาแล้วอย่างเงี้ยปลาทูเนี่ย
ก็ปลาเบ็ดเหมือนกันครับปลานี้จะโศกโศก
อ๋อ อะไรโศก
ก็คือเป็นเบ็ดหลายตัวแล้วก็โศก
เขาเขาเรียกว่าโศก
นะครับผม
นี่ปลานะครับพี่
อันนี้ปลาหมูสีครับ
หมูสี
ครับ
อันนี้
อันนั้นปลาจีครับ
โอ้โหแล้วอันนี้ต้องเบ็ดด้วยไหมฮะ
อันนี้ไม่เบ็ดครับ
ไม่เบ็ดนะ
อ๋ออันนี้ดำครับอันนี้อันนี้ใส่ดำ
ดำนะ ดำนะอันนี้คืออะไรฮะ
ครับ เอ็นหอยจอบครับ
เอ็นหอยจอบอันนี้ก็เป็นปลาทู
ปลาอันนี้ปลาสีขนครับอันนี้ปลาทู
ปลาโอ้เอ้าเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนครับดูอันนั้นอันนี้ปลาสีขนครับ
คล้ายกันนะ สีขน
ครับ
นี่ปลาทู
ครับผม
แล้วอันนั้นนะครับยาวๆฮะ
อันนั้นปลาไอสากครับ
อะไรนะ
ปลาสาก
ปลาสาก
อ่าหรือเขาเรียกปลาน้ำดอกไม้
คือวันนี้ก็มีวัตถุดิบแค่นี้
ใช่ครับ
หมดแล้วก็หมดกัน
ใช่หมดแล้วก็หมดเลยครับ
อ้าว
เรือตกได้มาแค่ไหนบางเรือเป็นเรือเรือเรือไม่ใหญ่
สมมติ
ไม่
เย็นเนี้ย
อือฮึ
ออกไป
ใช่
กลางคืนเช้ามาก็เอามานี่
ตั้งใช่เข้ามา ครับผม
ได้แค่ไหนแค่นั้น
ได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วถ้าเกิดไม่มีของก็ไม่ได้ขาย
ไม่ขายด้วยปิดเลย
ครับ ครับ
อุ้ย <laughs> แล้วแต่อารมณ์จริงๆอ่ะเออแล้วเมนูล่ะครับพี่นอกจากได้ปลามาแล้วเนี่ยอยากกินแกงส้มแกงนู่นแกงนี่ได้ไหม
ใช่ ไม่ มีครับก็จะมีเป็นพวกแกงส้มผัดเผ็ด
เออ
ก็จะมีพวกไก่บ้านมีเก้งมีกวางมีครับ
ด้วย
ครับผม
อ๋อก็คือเปลี่ยนแค่วัตถุดิบ
มีพริก อ่า ใช่ครับ
ในแต่ละวัน
ใช่
แล้วพี่ทำอะไรมาก่อนก่อนมาเปิดร้านเนี้ย
ก็ทำร้านอาหารมาทั้งหมดก็ยี่สิบปีแล้วครับ
นะ
ครับแล้วก็ทำธุรกิจห้องเช่า
แล้วก็แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่เลยครับสมัยแต่ก่อนมีแค่โต๊ะเดียวด้วยครับ
ที่ไหน
ก็ตรงเนี้ยที่มีโต๊ะเดียวแต่ว่าสมัยก่อนแรกๆเลยเปิดอยู่ที่โรงโป๊ะมาก่อนห้องเช่า
ชื่อร้านอะไรตรงนั้นชื่อร้านอะไร
ตรงนั้นเล่าปี่สลัดปลาครับ
เล่าปีสลัดปลา
ใช่ครับ
โอ้แล้วก็ย้ายมาอยู่นี้พอมีห้องเช่า
ย้ายมาอยู่นี่ใช่ครับแล้วก็มาเปิดร้านอาหาร
ก็ แล้วแต่อารมณ์นี่เลยปะ
ตอนแรกใช้ชื่อเล่าปี่สลัดปลาอยู่
เหมือนกัน
เป็นสาขาสอง
เออแล้วเป็นไง
อ่าแล้วก็มาหลังๆเศรษฐกิจไม่ค่อยดีผมก็เลยยุบร้านแล้วก็มาทำกับข้าวรายเดือน
เป็นยังไงกับข้าวรายเดือน
กับข้าวรายเดือนเป็นกับข้าวผูกตามบริษัทแล้วก็จะมีตอนเย็นมีขายเป็นพวกอย่างเงี้ยแค่โต๊ะเดียวก็คือลูกค้ามาก็หมดสิทธิ์สั่งผมมีวัตถุดิบอะไรผมก็ทำอย่างนั้นเลย
ปิ่นโต เออ แล้วแต่อารมณ์
เขาจะบอกพ่อค้าตีดบางทีผมก็ไม่รับโทรศัพท์เพราะเพราะว่าผมของหมดผมก็จะไม่รับเลย
จริงๆ เออ อ๋อเราเรามาถ่ายได้ไงวะเนี่ยเฮียโคตรโชคดีเลยเฮ้ย ดู ดูดูแกดิโอ้โห ก็ขายแค่นี้
ก็ขายแค่เนี้ยครับ
เปิดกี่โมงพี่ปกติ
ก็เปิดสิบเอ็ดโมงครับ
ปิดอะ
ปิดไม่แน่นอนของหมดผมก็ปิดร้านแล้ว
แล้ว แล้วปกตินี่แบบอยู่ดีๆไม่อยากขายก็ไม่ขายเลยมีไหม
ก็มีครับ
อืม ดูนะ <laughs> เป็นไงแล้วแต่อารมณ์ของแท้ต้องแบบนี้อันนี้ไม่ได้เอารวยนะเอามัน
ใช่ครับ
<laughs> วันนี้ทำอะไรดีครับพี่
<laughs> อ่ามารอดูเดี๋ยวผมจะรังสรรค์เมนูให้
อ๋อไม่ต้องถามด้วยเอาแล้วลูกค้ามาสั่งได้ไหมเนี่ยถามได้ไหมเฮ้ยพี่วันนี้เอา
อ่า อ่า มันก็ตามกระดานเลยครับนอกเหนือจากนั้นอ่า
กระดาน กระกระดานก็มีแค่นี้
ครับผม
ราคาก็แล้วแต่
ราคาอยู่ที่ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบปลาชนิดนั้นเลยราคาแต่ปลาแต่ละอย่าง
เออ ไม่ตายตัว
ไม่ตายตัวครับ
ไม่ได้ตัวเพราะว่าวัตถุดิบมันไม่มันถูกแพงไม่เท่ากัน
เพราะว่า ผมจะมา ใช่ผมจะมาขายราคาต้มยำปลาเงี้ยจะมาตั้งหลักราคาไว้ที่ราคาเท่ากับปลาแพงไปเลยผมเหมือนเอาเปรียบลูกค้าผมสมมติว่าผมซื้อปลามาถูกผมก็ต้องขายถูก
อืม อืม เออ
อ่าถ้าเกิดอันไหนแพงลูกค้าส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะเข้าใจอ่าตามวัตถุดิบเลยครับ
อ่า ถามวัตถุดิบก็คือปลาเบ็ดอ่ะก็ดูได้เห็นเนี่ยฮะนี่เบ็ดยังเกี่ยวอยู่เลยเนี่ย
ใช่
แล้วถ้าเขาตกไม่ได้อ่ะเราก็ขายไม่ได้ดิ
ตกไม่ได้ก็ขายไม่ได้แต่มันมีหลายลำไงครับ
โอ้
มีหลายลำ
ไปไปไปคุยไว้หลายลำ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเป็นช่วงมรสุมอย่างนี้ทำไงอ่ะ
ช่วงมรสุม
ไม่ปิดร้านเลยเหรอ
บางทีถ้าเกิดมีลูกค้าจองเราก็จะมาขายบอกลูกค้าก็จะขายพวกไก่บ้าน
จอจอเดี๋ยวพี่จองได้ด้วยเหรอ
มีจองครับ
<laughs> รับจองด้วย
ส่วนมากส่วนมากใช่
อ๋อไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาก็ไก่บ้านเลย
ไก่บ้านพวกหมูป่าพวกเก้งพวกกวางพวกเนื้อ
เออ เอาเอาโอ้มีหมดอ๋อเน้นเป็นรสจัด
อ่าครับ ใช่ครับ
โอ้รสจัดเลยเพราะว่ารู้สึกอยู่นะฮะว่าต้องจัดแน่นอนเพราะว่าดูพี่พ่อครัวดูพี่ทำเองหมดปะ
ทำเองด้วยครับ
ทำเองด้วยมีพ่อครัวด้วย
ครับผม
ดื่มด้วยสิ
ใช่ครับ
กรึบทุกวันไหม
ทุกวันครับ
นี่ นี่ต้องแบบนี้นี่เหมือนช่างภาพพวกนี้เหมือนกันหัวโล้นเนี่ยแดกทุกวันเออเอาวันนี้เอาสักกี่อย่างดีพี่
ห้าหกอย่าง
โอเค
โอเค
ลุยไป
ลุยครับ
กลิ่นแบบอย่างนี้เลย <laughs> เนี่ยมึง
เดี๋ยวผมจะแกงส้มทุเรียนด้วย
มันแล้ววันนี้ แกงส้มเลยนะ
แกงส้มทุเรียนครับ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว แกงส้มทุเรียนมีด้วยเหรอ
ใช่ครับ
คือเอาแล้วแต่อารมณ์ไง
ใช่ครับ
อยากทำอะไรก็ทำอ่ะเอออีกหน่อยก็แกงส้มมะม่วง
<laughs>
<laughs> อ่ามาเลยพึบเลยพึบเลย
อืม
อ้าวพี่ลม
ครับ
ซาซิมิด้วย
ครับผม
ปลาอะไรฮะเนี่ย
อ่าปลาหมูสีหรือถ้าเกิดแถวทางตราดเขาจะเรียกปลาอังเกย
อังเกยเนี่ยหมูสีหมูสี ลองกันเลยนะฮะนี่เป็นซาซิมิเนาะ อืม ยังกลิ่นยังอันนี้อยู่เลยอันนี้มันต้องเหมาะสำหรับ
กลิ่นน้ำทะเล
วาซาบครับเนี่ย
ของผมสุดยอดเลยนะครับ
อะไรฮะ
วาซาบิเนี่ยครับต้องค่อยๆนะครับผมบอกเลยต้องขนหัวลุกต้องจี๊ดขึ้นสมองแน่นอนอ่ะ
ขู่ปะเนี่ย
สุดยอดครับ
นี่พี่ลมพี่ลม เนี่ยวาซาบ แม่พี่ลม
อืม
เมื่อกี้ขู่ไข่
เอา
อืม
เอาให้เยอะเอาให้เยอะครับนี่น้อยไปเดี๋ยวรู้ อืม
เอาเลยเอา
อุ้ย
เอาสิ
ไม่ไม่ไม่ให้ครับ
เอาสิ
ผมครับผมให้พี่เสกลองเลยครับ
ทำไมอ่ะเอา
โอ้โหโอ้โห
เอากินด้วยกันมากินด้วยเดี๋ยวรู้มา
โอ้ย
มาสิ นี่เลยมาเข้าพร้อมกันมา
ครับ มาครับลุย
วาซาบ โอ้โห อย่าอาจตายได้นะครับ
อืม
ถ้าขายไปลองแบบแรงๆอย่างนี้
อืม เมื่อคืนแห้งๆมานี่โอ้โหสุดๆเลยครับ
ฟื้นเลยฟื้นเลยอ่าอืมหอยหอยสุดยอดอันนี้ผัดอะไรครับพี่
เอ็นหอยจอบผัดพริกแห้งครับ
โอ้โห ดูพริกเขาสิ เฮ้ยพริกสดไม่มีเลยนะเนี่ย
จะมีห่างๆนิดๆครับผม
ห่างๆใช่ไหม โอ้โหพริกแห้งอย่างนี้นะอันนี้ต้องกินกับข้าวหน่อยนะพี่นะ
ใช่ครับ
หอยจอบนี่ก็ได้จากทะเลสดๆเลย
ใช่ครับกินหอยแล้วแรงดีครับ
เออใช่
กิน อืม
กินแล้วเลียฮะ
ฮะ
งาบเขาให้ อืมอืม อันนี้อร่อยฮะมีกลิ่นของพริกแห้งอันนี้มีความเป็นแบบสไตล์แบบป่าๆนิดหน่อยจัดมากเมื่อกี้เจอวาซาบิเข้าไปเจอนี่เข้าไปเดี๋ยวขอปลาทูแล้วกัน
<laughs>
นะ เบาก่อนไง จากเบาไปหาหนักอ่าอันนี้ปลาทูหรือปลาอะไรนะพี่
ปลาทูครับปลาทู
ปลาทูใช่ไหมเดี๋ยวลองอันนี้เบาๆหน่อยเบาๆนี่กินกับอะไรพี่
นี่น้ำปลามะนาวครับ
น้ำปลามะนาว
ครับผม
นี่แบบบ้านๆเลยนะ
ครับผม
อืม เอาวะ เอาอีกไหมเอาเอาเสียหน่อยไหม
เอาเอาไม่ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาเลย
ผมขอกิน
เอาเลย
อย่างนี้ดีฝ่า
เออ อืม อืม นี่อะไรพี่
อันนี้แกงคั่วหอยหวานครับ
หอยหวาน
ครับผม
เอาคั่วแล้วก็ไปแกงกะทิ
หรือว่าเขาเรียกว่าหอยสิ่วครับ
หอย
แกงคั่วหอยสิ่ว
หอยสิวอย่างนี้จานเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
อย่างนี้จานร้อยห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเองเนี่ย
อ่าอันนี้ร้อยแปดสิบครับ
เนี่ยฮะชุดนี้
อันนี้ชุดนี้ก็อยู่ที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบ
ก็ไม่ได้แพงไม่ได้แบบดูน่ากลัวอะไร
ครับผม
สบายๆอืม มีคนหาของทะเลให้แดกไม่ต้องไปหาเองหรอกเดี๋ยวพี่ลมก็ไปหามาให้เพราะก็อย่างที่บอกอะแล้วแต่อารมณ์
ใช่
เฮ้ยหอยขมอร่อยแฮะเฮ้ยไม่ใช่นี่หอยหวานนี่
หอยสิ่วหอยสิ่วเลยครับ
หอยสิวแกงคั่วเขาอร่อย
ครับผม มันจะนัวน้ำพริกแกงเราสุดยอดอยู่แล้วครับ
อือหือ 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 นั่นอะไรเนี่ย
แกงนกครับ
นี่แกงเหรอ
ครับผม
ทุกตายละ
คือว่าเมนูนี้จะไม่มีทุกวันครับ
ไม่มีทุกวันนะ
ใช่ครับ อันนี้เราจะแกงใส่แตงไทยอ่อนแล้วก็มีกะวาน
โอ้โห
กะวานผมก็ได้มาจากที่สวนที่สวนมีปลูกเองครับ
อืม
เราจะให้กินในนี่กันเลย
อือหือ
มันปลา
โอ้โหเฮ้ยเหมือนสไตล์แบบอาหารป่าเลยอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่มีแต่ของทะเลอย่างเดียวนะครับที่ร้านนะครับ
นี่ไม่ต้อง อือหือ
เป็นอาหารบ้านๆเลยครับ
โอ้โหอันนี้รสจัดจริงจัดเลยอ่ะจัดแต่อร่อยด้วย อือหือ โอ้โห สะอึกเลยเว้ย อันนี้คนไม่กินเผ็ดนี่เบาได้ไหม
เบาต้องสั่งครับต้องสั่ง
อันนี้แกงปะเนี่ย
ไม่แกล้งครับ อันนี้เป็นไอ้นี่ของผมเลยครับ
รสชาตินี้เลยนะ
ใช่ครับ
อือหือแต่เผ็ดแต่อร่อยนะเผ็ดแต่อร่อยนะของแกอร่อยจริงนะรสพริกแกงนี่อาหารป่านี่คือเทียบได้ทุกที่อ่ะทั่วประเทศอ่ะโดยเฉพาะเนี่ย <coughs> สไตล์อะไรนะเขาเรียกแสนตุ้งอะนะโอ้โหอันนั้นเขาก็ร้อนแรงนี่นี่อันนี้ก็แรงโอ้โหซีดเลย ซีดเลย อืม อันนี้นะพี่ลม
ต้มส้มลูกตะลิงปิงครับปลาปลาหมูสีครับ
อือหือ หมูสีทำไมไปใส่ตะลิงปิงอ่ะ
ทีเด็ด ตะลิงปิงมันจะชูรสให้ความเปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่มากมันจะมีความหอมของมัน
เออ
อ่า
นี่ก็อยู่ที่สวนเอง
นี่ไงครับปลูกอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
โอ้โหมีซื้ออะไรใครบ้างเนี่ยไม่มีอะปลูกเอง
ซื้อซื้อเมียมา
โอ้โอ้เหรอ
<laughs> ใช่ใช่
เออเข้าท่าไว้ อืม อือหืออันนี้เขาจะแบบละมุนละมุนเขาไม่ได้เปรี้ยวจัดอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรพี่ต้มแบบเหมือนนึ่งอ่ะแบบสไตล์แบบจีนป่ะเนี่ยแต่ว่ามาใส่ตะลิงปิงมันก็ปลายสไตล์เป็นพื้นบ้านเรานะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยตะลิงปิงก็ไม่ได้เปรี้ยวนะนี่กลมกล่อมเลย นี่ก็อร่อย นี่น้ำมันมันนี่นะ
ทุกคนมาทุกคนมาต้องสั่งครับเพราะว่ามาตัดความเปไอความเผ็ด
สั่งแล้วไม่มีปลาทำไง
ใช้กุ้งใช้อะไรแทนได้หมดครับแล้วปลาไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นปลายี่ห้อนี้
อ๋อแทนได้นะ แต่ว่ารสชาติมันก็ต่างกันไปแล้วแต่เนื้อปลาแล้วกัน
ใช่แล้วแต่เนื้อปลา
แต่ว่ารสชาติของน้ำซุปน้ำแกงเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
ใครที่แบบว่า ขอไม่ถึงจริงอย่าแอบสั่งไอ้ไอ้ผัดนกแกนะมึงดูเดือดจริงนะ
หมูป่าหมูป่าเก้งกวางไก่บ้าน
ใช้ได้หมดเลยเพราะพริกแกงพริกยันเดียวกันนะ
ใช่ใช้ใช้ได้หมดครับ
โอ้โหกูโดนวาซาบิยังไม่เท่าโดนไอ้นี่เลยไฮไลท์วันนี้ นี่นะฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่จะมีทุกวันครับอันนี้
ก็แล้วแต่ทุเรียน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมทุเรียนมันแล้วแต่ฤดูกาลทุเรียนนอกฤดูกาลมันก็ไม่ดีนี่นี่ก็คือเนื้อทุเรียนเลยใช่ไหม
ใช่ทุเรียนที่สวนเองเลยครับ
ไม่ได้มีทุกวันด้วยโอ้ย แกงส้มกุ้งดูนี่น้ำแกงเขาคักเลยทุเรียนกับกุ้งแกงส้มอ่ะลองหน่อยวะ โอ้ยโอ้โหนกยังร้อนแรงอยู่เลยเอ้า
<laughs>
โอ้โห
มันจะเป็นหนึบหนึบ
นี่แกงส้มหรือแกงเผ็ดนั่นน่ะ รสชาติพี่เขาแบบเขาจ้านจริงๆคือเขาจัดอ่ะน้ำข้นมากข้นมากคือมันมีเผ็ดมีเปรี้ยวอ่ะแล้วก็เนี่ยได้ตัวทุเรียนเข้าไปเนี่ยมันจะละมุนละมุนหน่อย
อ่า
อ่ามาตัดตัดความจัดจ้านหน่อย อืม คงต้องแบบกับข้าวแล้วล่ะเผ็ดเปรี้ยวออกเปรี้ยวนำเห็นสีขาวๆปูนๆนี่นึกว่าแบบรสชาติจะคลีนคลีนนะไม่ใช่นะอย่างนี้ขายถ้วยเท่าไหร่พี่
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบ
ครับเพราะว่ามันแล้วแต่ทุเรียนแต่แต่แต่ต้องใช้หมอนทองอย่างเดียวนะครับ
นี่ เอาเหรอ
ใช่
นอกสวนเราเอาไหมเอาไหมไม่ทำ
ไม่ไม่ไม่เอาครับเพราะว่าผมผมรู้อยู่ว่าทุเรียนที่สวนของผม
ไม่เอาเห็นไหม น่ะเห็นไหม
เป็นยังไง
เนี่ยเห็นไหมไม่ซื้อใครเลยไงไม่เอาอะไรใครเลยเนี่ยซื้อแต่ปลาซื้อแต่วัตถุดิบนะอย่างน้อยอย่างอื่นนี่สมุนไพรแกเอาเองหมดเลยอือหือ
ใช่ครับ ครับ
อือ เปิดกี่โมงอ่ะพี่สิบเอ็ดโมงอ่ะ
สิบเอ็ดโมงครับ
เลิกแล้วแต่อารมณ์
ใช่ครับจะ
จองก่อนนะจองได้ไหม
ต้องจองต้องจองครับช่วงนี้ต้องจองครับ
จองนะ ไม่จองไม่จองก็รอ
ถ้าเกิดไม่ไม่จองมัน
ไม่ได้ของ
วัตถุดิบใช่
ไม่ได้ของนะ
ใช่ปิดเปิดบางทีก็ไม่เป็นเวลาครับแล้วแต่อารมณ์วันไหนแห้งด้วย
แล้วแต่ว่า สั่งเมื่อไหร่ไง
ใช่ครับ
สั่งค่อยเปิดเออ
ใช่ครับ
มาพัทยาแล้วอย่าลืมมานี่แล้วแต่อารมณ์พัทยาเหนือนะเดี๋ยวผมมีเบอร์ให้ตรงนี้โทรมารับสายทันนะกลางคืนกลางคืนไม่รับเนาะ
ครับผม กลางคืนไม่รับครับกลางคืนอยู่อาบ
อยู่แล้วนะ
อยู่อ่างครับ
เมียก็มีไหมอ่ะ
อ๋อก็มาให้เมียนวด
อ๋อ โอเคโอเคไปนั่งดื่มที่อ่าง
<laughs>
ข้างข้างอ่างนะเอาไปสวัสดีครับ แล้วแต่อารมณ์สุดยอด
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก